อาจจะมีช้าบ้างเพราะระยะ มันก็8 ปีแล้วโดยภาพรวมคือยังดีอยู่ยังใช้งานยังหาเงินได้
ตอนนี้6 ปีแล้วไม่มีปัญหาจุกจิกครับคุ้มค่ากับการลงทุนที่เสียไป
ตอนนี้ใช้อยู่ประมาณ8 ปีก็กว่าแต่มันก็ยังใช้ได้ครับ
ธันวาบัวนุ่มชื่อเล่นชื่อเอ็ม
ชินรสธรรมเสวานนท์บูมนะครับ
ปลายพลทีลาครับ
เมื่อก่อนก็ประกอบอาชีพรถขุดนี่แหละครับแต่มันเป็นรถใหญ่ค่าใช้จ่ายสูงค่าจ้างไม่พอค่าซ่อมครับ
ดีผมมีอาชีพรับเหมาตัดหัวเสาเข็มครับรับเหมาขุดหลุมเข็มด้วยไปจ้างรถเขามันเอาแพง
ดีมาตลอดครับมันก็อาจจะมีช้าบ้างเพราะระยะมันก็8 ปีแล้วโดยภาพรวมคือยังดีอยู่ยังใช้งานยังหาเงินได้ดีอยู่ครับ
6 ปีแล้วครับตอนนี้6 ปีแล้วไม่มีปัญหาจุกจิกครับเก่าแล้วครับแต่ก็ยังคุ้มค่าอยู่คุ้มค่ากับการลงทุนที่เสียไป
ตอนนี้ใช้อยู่ประมาณ8 ปีก็กว่าหรือ9 ปีแล้วผมก็จำไม่ค่อยได้ ก็มันก็ใช้เร็วดีครับเร็วดีกว่าทุกรุ่นผมว่านะ
รักษาง่ายก็ถ้าเราหมั่นเช็คอัดการบีล้างเป่ากองมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องพังครับ
งานบริการคูโบต้าเกี่ยวกับช่างก็ดีครับดีโทรปุ๊บก็มาปั๊บแล้วครับช่าง
รถเก่าอย่างนี้เคยมีปัญหาหน้างานไหมครับ
มันก็มีมั่งครับมันก็มีมั่งแต่เราก็ปัญหาเล็กๆน้อยๆเราก็แก้เอาเองมั่งบางทีก็ถ้ามันใหญ่เราก็ติดต่อบริษัทเนี่ย